น้องๆทราบไหมครับว่าต้นทุนด้านโลจิสติกส์บ้านเรานะฮะสูงกว่าอเมริกามากกว่า 1 เท่าตัวเลยนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ครับ จะพาน้องๆไปรู้จักกับโลจิสติกส์สายพันธุ์ใหม่ว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้อาจารย์โจรอผมอยู่ตามมาเลยครับ น้องๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์โจนะครับ ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการที่วิทยาลัยซิบ้าอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเก่งกว่า
อาจารย์ครับ โอ้โห สาขาโลจิสติกถือว่าเป็นสาขาหนึ่งที่น้องๆแบบ ถามมาเยอะมากเลยอาจารย์
ครับผม
วันนี้จะมาเจออาจารย์คืออยากจะถามว่าโลจิสติกยุคใหม่ต้องเป็นยังไงอาจารย์
จริงๆเนี่ยโลจิสติกเนี่ยเข้ามาประเทศไทยนานแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ทุกคนก็เข้าใจแล้วแหละโลจิสติกคือกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเคลื่อนย้าย
ครับ
นะครับมันมาตั้งแต่การขนส่งคลังสินค้ารวมกระทั่งถึง supply chain เลย
ครับ
นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้แหละนะครับมีแนวคิดอันหนึ่งก็คือ IT เนี่ย เข้ามามีส่วน
อืม
ในการ พัฒนานะครับระบบโลจิสติกเดิมเนี่ยเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
นะครับจนเขาใช้คำว่า IT based logistics หรือคำว่า e-logistics เข้ามา
อ๋อ หมายความว่า new ใหม่เนี่ยจะเป็นโลจิสติกธรรมดาไม่ได้ละต้องมีคำว่า
ครับ โอเค
e เข้าไปด้วยเป็นไงอาจารย์ฮะ
ใช่ ใช่เพราะเดิมเนี่ยนะครับฝ่าย IT เนี่ยจะมาปรับปรุง ระบบโลจิสติกเนี่ยนะครับ ต่างคนต่างคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า
นะครับเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันมันมีตำแหน่งงานอยู่อันหนึ่งก็คือตำแหน่งงานที่คอยเชื่อมระหว่างโลจิสติกนะครับกับ IT
ครับ
แล้วก็พยายามคนนี้อาจจะเป็นคน drive นะครับเรื่องของ IT ในระบบโลจิสติกทั้งองค์กรให้
อ๋อ หมายความว่านักศึกษาหลังจากนี้จะจบไปเนี่ย
นะครับ ครับผม ครับ
ต้องมีความรู้สองอันนี้
สองทางด้านใช่ถูกต้องครับ
ผสมกัน ครับอาจารย์
มันเป็นความใหม่ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับอย่างว่าทุกคนเนี่ยมีมือถือหมดทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกของดิจิทัลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างของโลจิสติกเนี่ยมันจะถูก
ครับ
drive โดยดิจิทัล
ครับ
นะครับ digitalization เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย โลจิสติกเองก็เหมือนกันหนึ่งคุณจะต้องส่งของนะครับหรือว่าส่งของเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว
ครับอืม
นะครับความเร็วและความถูกต้องและ
ครับ
นะครับและเรื่องของต้นทุนที่ต้องต่ำและมันจะแข่งขันกันตรงนี้นะครับนึกภาพก็คือบริษัทที่ส่งพัสดุอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เรามี
ครับ อืม อ่าครับอาจารย์
ของหลายๆย่อหลายยี่ห้อมากนะครับ
หลายยี่ห้อมากโอ้เยอะมากเลยเต็มเต็มเมืองเลยตอนนี้
แต่เขาวัดกันที่อะไรเขาก็จะวัดกันที่โอ้ใครส่งเร็วกว่ากัน
ครับ
นะครับใครส่งได้รวดเร็วติดตามได้ว่าอยู่ตรงไหนถูกต้องด้วยนะครับคุณภาพของการส่งเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของถูกด้วยราคาถูกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยจะต้อง
ถูกต้องด้วยอ่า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  ครับอ่าอ่าฮะ
ผู้ใช้บริการเนี่ยจะต้องสามารถที่จะติดตามได้แล้ว
ครับดังนั้นความเก่งคือเอาไอทีมาผสมกับขนส่งยังไงให้ชนะถูกไหมฮะอาจารย์
ว่าสินค้าของเขาเป็นยังไง ถูกต้องครับถูกต้อง
อืมนี่คือ part ที่หนึ่งเลยฮะอาจารย์
part ที่หนึ่งครับผมนะครับผมอย่างเรื่องของการขนส่งเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือถ้าเป็นผู้บริหาร บริษัทที่ทำเกี่ยวกับทางด้านของขนส่งพัสดุเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือเราจะต้องสามารถที่จะติดตามคนที่ขนส่งได้
ครับ อ่ะฮะ
นะฮะพนักงานขับรถหรือว่าพนักงานที่ทำการขนส่งเนี่ยนะครับและติดตามอะไรติดตามสินค้าด้วยว่าตอนนี้กระจายไปอยู่ที่จังหวัดไหนละ
ครับ อือฮึอือฮึ
เราต้องการจะส่งไปที่เชียงใหม่
ครับ
นะฮะสินค้าตอนนี้ไปพักอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าที่ไหนละติดตามไปยังไง แล้วก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลเนี่ยกลับมาที่ผู้ใช้บริการได้
ครับ อื ม
อันนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันละ
อันนี้คือ part แรกเลยนะครับนอกจากขนส่งบวกไอทีแล้วมีอื่นไหมอาจารย์
ใช่ครับผม ก็จะมีขนส่งโทษที IT บวกกับคลังสินค้า
อ่าครับ
นะครับเรื่องของคลังสินค้านี่เป็นมีความสำคัญตรงที่ว่าการขนส่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่งไปจาก A ไป B จุดหมายปลายทางอย่างเดียว
ครับ
มันต้องมีการพักสินค้าด้วยนะครับอย่างไม่ต้องเย็บอะไรครับผม
อืม หมายความ ว่า เวลาจะส่งไม่ใช่มีรถต่อรถเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ละ
มันต้องมีศูนย์คลังสินค้าเนี่ยมันเก็บ
ไม่ใช่ครับ ครับผม
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอยากจะกิน สุกี้
ครับ
สุกี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเรื่องของการขนส่งโดยควบคุมอุณหภูมิ
ครับ
นะครับหรือว่าในคลังสินค้าที่เขากระจายไปเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นระหว่างทางตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเนี่ยมันต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ
ครับ อ
มันจะต้องเวลาส่งไปเนี่ยต้องสามารถส่งข้อมูลมาได้ว่าอุณหภูมิณขณะนี้อยู่บนรถขณะนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
ื ม ครับ ครับ
มันถึงจะได้การันตีได้ว่าของเนี่ยมีความสด
ครับ
และก็ผักสด เนื้อสด ไข่สด
อ่าอันนี้คือความสำคัญของเอาไอทีมาจับเรื่องของคลังสินค้า
พวกอย่างนี้เป็นต้น เรื่องของคลังสินค้าเนี่ยนะครับมีเพิ่มเติมตรงนี้ตรงที่ว่าเวลาที่เรา
อ่าฮะอาจารย์
คลังสินค้าสมัยใหม่เนี่ยเราเรียกว่า smart warehouse ก็คือคลังสินค้าอัจฉริยะนะครับมันหมายความว่าอะไรในคลังสินค้าเนี่ยไม่มีคนอยู่เลย
อืมครับ โอ้
เวลาที่เราอยากจะได้สินค้าที่อยู่ในคลังเนี่ยจะหยิบสินค้าเนี่ยปุ๊บเราแค่คีย์เข้าไป
ครับ
ว่าเอ๊ะเอาสินค้านี้ให้หน่อย โดยที่ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ
นะครับระบบกลไกหรือระบบ Database เนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปแล้วก็เอาแขนกลเนี่ยเข้าไปหยิบแล้วก็เอามาให้เรา
อ๋อเมื่อก่อนคือคนวิ่งไป
เมื่อก่อนคือคนวิ่งไปโฟล์คลิฟต์
<laughs> ตอนนี้ไร้คนเลย
ไร้คนเลยครับผมอย่างนี้คืออะไร
อ๋อครับ
หลาย ๆ ที่นะครับอย่างของจีนหรืออย่างของ
ครับ
Amazon พวกนี้นี่คือเขาใช้ระบบนี้ และเมืองไทยก็มีระบบนี้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนหรืออะไรพวกนี้จะต้องพัฒนาตาม
ครับ อื
นะครับ เราเรียกพวกนี้ว่า
ม
e-logistics ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ตอนนี้ผ่านไปแล้วอาจารย์นอกจากไอทีบวกขนส่งไอทีบวกคลังแล้วมีอื่นอีกไหมอาจารย์
ครับ ครับผม มี IT สำหรับเรื่องของควบคุมทั้ง supply chain
โอ้ตะกี้คือเล็กละแค่คลังกับขนส่งนี่เล็กละ
ใช่ถูกต้อง
นี่คือทั้งระบบเลยเป็นไงบ้างอาจารย์ตอนนี้
ครับผม คือโลจิสติกไม่ใช่แค่การขนส่ง
ครับ
โลจิสติกไม่ใช่เรื่องของคลัง แต่โลจิสติกจริงๆเนี่ยนะครับมันคือตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำที่เราเรียกว่า supply chain
อืมครับ
นะครับมันเป็นเรื่องของการ เรื่องของกลยุทธ์แล้วนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าถ้าเราจะส่งน้ำเนี่ยนะครับไปกระจายไปยังภาคเหนือ
ครับ
สมมุตินะไปยังเชียงใหม่ครับผม
อ๋อเช่นผมจะทำน้ำดื่มขายถูกไหมอาจารย์
ครับผม
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมทำขุดน้ำออกมาใช่ไหมฮะ
อ่าโอเค
จนถึงไปถึงร้านสะดวกซื้อเลยยังไงฮะอาจารย์
ใช่ มันจะต้องผ่านกิจกรรมหลาย ๆ อันตั้งแต่หนึ่งเอามากรองน้ำใช่ไหมฮะกรองน้ำทำควบคุมสินค้าออกมาผลิตออกมาเสร็จจึ๊กออกจากโรงงานก็กระจายไปยังศูนย์กระจายสินค้า
ครับ อ่า อ
นะครับยี่ปัวซาปัวต่างๆจนกระทั่งถึงปลายทางก็คือลูกค้าซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ
ืม ครับ ครับ
อย่างนี้ เพราะฉะนั้นการควบคุมพวกอย่างนี้นะครับการควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำเนี่ยนะครับมันจึงมีความสำคัญคำถามก็คือถ้าเกิดว่าผม จะอย่างเป็นน้ำเนี่ยนะฮะถ้าเป็นน้ำผลไม้ซึ่งมันมีวันหมดอายุ
ครับ
ผมจะไปสต็อกที่เชียงใหม่เนี่ยเยอะๆเยอะๆไม่ได้เดี๋ยวมันหมดอายุ
อ่าครับ
นะฮะหรือว่าน้อยไปลูกค้าก็ไม่ happy
ไม่พอจะอืม
ไม่พอใจอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการ manage inventory ละว่าแต่ละจุดเนี่ยเราควรจะกระจายสินค้าเป็นอย่างไร
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ละ
ครับ
นะครับ เป็นเรื่องของควบคุมดูแลทั้ง supply chain อันนี้คือ IT จะเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากครับ
เห็นภาพเลยฮะอาจารย์ว่า e-logistics ในอนาคตเป็นแบบไหน
ครับผม
อาจารย์ผมเห็นเรื่องงานละอาจารย์กลับมาที่นักศึกษาอาจารย์บ้าง
ครับผม ครับผม
พอมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยเราจะปั้นนักศึกษาแล้วมีการเรียนแนวใหม่ยังไงบ้างอาจารย์
ครับ โอเคนะครับ เรื่องของหนึ่งก็คือ basic พื้นฐานละที่เด็กจะต้องรู้หนึ่งก็คือ พื้นฐานทางด้านของโลจิสติกทั้งคลังสินค้าอันนี้
อันนี้รู้อันนี้ต้องเรียนอยู่แล้วอ่าครับ
basic ละคือทุกที่ เด็กก็ต้องเรียนละคลังสินค้าขนส่ง ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือเด็กจะต้องสามารถออกแบบระบบ
ครับ
ที่เป็นลักษณะของ smart หรือ e-logistics ได้นะครับ
ครับ
ออกแบบในเรื่องของคลังนะครับ มีการใช้ความรู้ทางด้าน IT อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะเสริมเด็กเข้าไปนักศึกษานะครับ นอกจากโลจิสติกแล้วเราเรียนรู้ทางด้านของ IT และเขียนแอปพลิเคชัน เขียนยังไง
ครับ
นะครับ ดึงข้อมูลยังไงจาก Database พวกนี้นะครับ เด็กก็จะสามารถเรียนรู้ว่าอ๋อวิธีการจัดการนะครับในลักษณะของ e-logistics ทำอย่างไร อันนี้อันที่2นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น 1 ก็คือขนส่ง
ครับ
นะครับคลังสินค้านะครับและเรื่องของ
ครับ
supply chain นะผมสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่าครับ
ทีนี้ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ
ครับอืม
การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราเรียกว่า logistic analyst
ครับ
คือ analytics นะครับคือการวิเคราะห์
เมื่อตะกี้ที่เราพูดถึงว่าจะวิเคราะห์ยังไงให้สามารถทำได้เร็วที่สุดถูกไหมอาจารย์ถูกต้องที่สุดถูกไหมฮะ
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้มีความใหม่ตรงไหนที่เข้ามาใส่ให้น้องๆมาอาจารย์
โอเคนะครับ เรามี เทคนิคต่างๆนะครับ
ครับ
หรือเครื่องมือทางด้านของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Big Data
ครับ
นะครับ AI นะครับที่เราเสริมให้นักศึกษานะครับนักศึกษาเนี่ยจะสามารถที่จะวางแผนหรือ
อ่าฮะ ครับ
forecast นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยช่วงนี้ใกล้วันลอยกระทงแล้ว
อ่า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 
นะครับถ้าใช่ใกล้วันลอยกระทงสิ่งหนึ่งที่เขาอยากรู้ก็คือ ร้านสะดวกร้านห้างสรรพสินค้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องสั่งซื้อกระทง
ครับ อ๋ อืมอืม
กระทงขนมปังเนี่ยนะครับปริมาณเท่าไหร่
อืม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 
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือนักศึกษา
ครับ
ก็จะสามารถที่จะวางแผนได้
ครับอืม
โดยเอาข้อมูลต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับอาจจะเป็นข้อมูลปีที่แล้วโน่นนั่นนี่ฮะอืม
ข้อมูลปีที่แล้วนะครับ GDP ปีนี้นะครับสถานการณ์โควิดต่างๆ
ครับ
เข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็เข้ามาสู่โมเดล แล้วเขาก็สามารถที่จะ run AI เพื่อที่จะหาว่าเอ๊ะเราควรจะสต็อกของ
อ๋อ
นะครับกระทงเนี่ยปริมาณเท่าไหร่
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะของการวิเคราะห์แล้ว อันนี้เราเรียกว่า logistic analysis ก็คือการวิเคราะห์ทางด้านของโลจิสติกอันนี้คือการ forecast รวมกระทั่งถึงเรามีรถขนส่ง
โอ้โห ครับ ครับ
นะครับเรามีรถขนส่ง รถขนส่งต่างๆ เหล่านี้จะกระจายไปสู่ลูกค้าเนี่ยนะครับจะเดินเส้นทางไหน
ครับ
จะใช้รถอย่างไรนะครับให้จำนวนรถต่ำที่สุดนะครับน้อยที่สุดประหยัดที่สุด
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง optimize ก็คือความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็ต้องอยู่ใน high level ด้วยระดับสูงสุดครับ
โอเค พอเห็นภาพแล้วอาจารย์หมายความว่าในส่วนของกระบวนการเรียนเนี่ยน้องๆก็จะมีโอกาสได้เอาไอทีที่อาจารย์บอกครับ
ครับผม ครับผม
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่ครับ
เรียนหลักการก็คือใช้ซอฟต์แวร์ของจริงเลย
ใช่ครับโอเค
มาใช้ในกระบวนการเรียน
ครับรวมถึงแม้กระทั่งเวลาเราจะเปิดร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งนะครับแต่เป็นในพื้นที่นี้นะฮะคำถามก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะเราจะเปิดกี่ร้านดี
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการดึงข้อมูล
ครับ
นะครับจาก
ประชากรต่างๆอืม
ประชากรต่างๆขึ้นมาเพื่อดูว่าอ๋อตกลงแล้วสาขาตรงเนี้ยสาขานี้นะครับควรจะครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่สาขานี้ควรจะครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยนะครับวิเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้นครับผม
ครับอาจารย์พูดผมเห็นภาพงานอาจารย์
ครับผม
งานในอนาคตโอ้มีไอทีมาผสมเยอะมากกระบวนการเรียนอาจารย์ก็เสริมใส่ปรับปรุงหลักสูตรมิกเข้าไปเลยนะฮะอาจารย์
ครับ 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 ครับผม
อยากเรียนแล้วอาจารย์
โอเค
มีทุนอะไรบ้างอาจารย์ให้ผมบ้างอาจารย์
โอ้มีทุนหลากหลายนะครับเนื่องจากว่าโลจิสติกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่าฮะ
แรงงานซึ่งมีความจำเป็นและต้องการของประเทศนะครับรวมทั้งถึง
ครับ อืม
ในแผนพัฒนาทางด้านของโลจิสติกเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ของโลจิสติกแห่งชาติเนี่ยฉบับที่3เนี่ยก็คือระบุไว้เลยว่ายังต้องมีการพัฒนาอีก
ครับ ครับ
ปริมาณมากเป็นหลายแสนคนต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือรัฐบาลสนับสนุน
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนกยศ นะฮะกลอนะครับกลอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ก็รออืม
ก็คือพวกนี้เนี่ยคือตามรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ
ครับหมายความว่าตอบโจทย์ด้าน part ของงานแล้วก็มีทุน
ครับผม
support
ครับผม
ตรงนี้แสดงว่าน้องๆก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครทั้ง สายสามัญสายอาชีพได้หมดไหมอาจารย์
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับได้เลย
อ๋อ โอเคเลยครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับผม ยินดี
โอ้ได้เห็นภาพใหม่ของด้าน
ครับผม
การทำงานและการเรียนด้านโลจิสติกส์ไว้มีโอกาสผมกลับมาพูดคุยอาจารย์ใหม่อาจารย์ขอบคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ด้วยความยินดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เติ้ลนะครับ เป็นศิษย์เก่าจากวิทยาลัยซิบ้านะครับ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งInventory Section Manager ที่บริษัท DHL Supply Chain ครับ ในลักษณะงานที่ทำนะครับก็เป็นเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของวิชา Warehouse Management นะครับผม กิจกรรมหลักๆของ Warehouse เนี่ย มีจัดเก็บนะครับรับเข้านะครับหยิบและจ่ายนะครับส่วนกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในของกิจกรรม Warehouse เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการหยิบนะครับหรือ picking นะครับกระบวนการนี้จะใช้เวลายาวนานที่สุดเพราะงั้น เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมีระยะเวลาระยะทางสั้นที่สุดนะครับในการหยิบสินค้าแต่ละชิ้นเพื่อตอบสนองลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับ ครับสิ่งที่ได้จากวิทยาลัยซิบ้านะครับผมก็ในเรื่องของกระบวนการทางความคิดโดยเฉพาะวิชาคลังสินค้านะครับผมที่นี่สอนลงลึกรู้จริงทุกกระบวนการในคลังสินค้านะครับผมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่พาไปศึกษาดูงานที่สถานที่จริงนะครับผมทำให้ เวลาพี่ออกไปทำงานจริงแล้วเนี่ยสามารถนำออกมาประยุกต์ใช้ได้จริงเลยทันทีแล้วก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับ
สิ่งที่ได้ จากการเรียนรู้สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะครับ1นะครับในเรื่องของการจัดการครับเราต้องจัดการตัวเองนะครับจัดการในเรื่องของพนักงานจัดการสถานที่ตั้งแล้วก็จัดการในเรื่องของเส้นทาง 2 เราสามารถ นำในเรื่องของการขายเทคนิคการขายนะครับการแนะนำสินค้าตัวใหม่ให้กับลูกค้านะครับ 3 เราจะได้ในเรื่องของการขนส่งที่รวดเร็วนะครับ เราสามารถบริหารพื้นที่ตรงนั้นนะครับว่ามีความต้องการมากน้อยเพียงใดนะครับเราก็นำกระจายพนักงานไปอยู่ตรงนั้นให้ขนส่งให้กับลูกค้าได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็4ในเรื่องของ cost นะครับเราต้องควบคุมในเรื่องของ cost นะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับสถานที่ตั้งนะครับหรือว่าเรื่องค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงต่างๆนะครับพวกนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมมาได้อีก ครับ
ค่ะก็เริ่มจากการที่คุณพ่อทำงานเกี่ยวกับสายงานโลจิสติกส์อยู่แล้วค่ะก็ได้เห็นได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆค่ะก็จึงเกิดความสนใจแต่ว่าเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่สายงานนี้ค่ะจะเป็น ผู้ชายเราจึงได้ลองศึกษาค้นคว้าดูว่าหลักสูตรของที่ใดที่ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยค่ะสามารถเรียนได้เราก็ได้มาพบกับหลักสูตรของที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ค่ะ
ตั้งแต่ผมได้เข้ามาเรียนที่ซีบ้าสาขาโลจิสติก ผมได้มีโอกาสได้เรียนวิชาที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ robot เขียนโปรแกรมอย่างง่าย แล้วก็การฝึกใช้โดรนครับ
ค่ะเมื่อได้เข้ามาเรียนแล้วนะคะเราก็ทำให้ได้รู้ว่าสายงานโลจิสติกส์จริงๆนะคะไม่ใช่แค่ในเรื่องของการใช้กำลังแต่มันยังมีในเรื่องของการวางแผนการจัดซื้อจัดหาสินค้าหรือแม้แต่ในเรื่องของการบริหารสินค้าให้ดีขึ้นได้ค่ะที่นี่ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ
เทรนด์โลกในช่วงนี้หลายธุรกิจอาจจะย่ำแย่ แต่บอกครับว่าเป็นขาขึ้นของสาขานี้โดยเฉพาะเลย ฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆเรียนสาขานี้ถือว่าเป็นโอกาสอย่างมาก เพราะมันสวนกระแสกับวิกฤตโลกในปัจจุบัน แต่อยากจะเสริมครับ ถ้าเกิดน้องอยากจะเรียนสาขานี้ให้รุ่ง อยากจะให้ไปศึกษาภาษาที่ 3 เช่นภาษาจีน หรือไม่ก็ภาษาในอาเซียน จะทำให้น้องๆมีโอกาสมากกว่า คนอื่นๆที่เรียนสาขานี้แน่นอนครับ